ก่อนที่เขาจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะก่อนที่จะไม่พลาดคลิปไหนๆของผมนะครับ แล้ว ผมจะบอกว่าผู้ติดตามผมมีแค่ 2.9% และยังไม่ติดตาม 97.1% นะครับพี่น้องและเข้าไปดูคลิปกันได้ เอาล่ะทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับ อันนี้คือ map camping นะครับ map camping ที่เรา จะมาเล่นกันในวันนี้ มันเปิดมาตั้งนานแล้วเนี่ยมันมีหลาย EP มาก ดูตามนี้สิมี1 2 1 2 1 2 3 4 5 EP นั่นแหละ5 map นั่นแหละ ซึ่งเรานั้นจะเข้าไปเล่นกับเพื่อนกันเลยดีกว่าเนี่ย map นี้เปิดมานานแล้วแต่กูเพิ่งมาเล่นเองนี่นะฮานี่แม่ไป รอรถนี้ดีกว่าเฮ้ยรถนั้นรถนั้นเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ฉันต้องการเข้ารถนั้น ไม่นะมันไปเลยรถนี้ก็ได้วะ ผู้บ่าวเทสดีนี่วะ สวัสดีครับไม่ใช่ โอ้คนเต็มแล้วไปไปดิครับรออะไร ไปดิไปดิไฮไฮ ไอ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 ก็จะพิมพ์ไฮเหมือนกัน ซึ่ง map นี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะถ่ายคลิป แล้วก็โทรศัพท์มือถือโคตรกากนะครับ แต่ต้องปรับกราฟิกให้ต่ำมากเลยครับแล้วว้า กลัวกูแหลก นี่เฮ้ย กำลังเข้า เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้เอ้ยไม่ใช่ดิทิ้งลิงก์คลิปเพี้ยทิ้งลิงก์อะไรนะ เอากูลืมซะงั้น ทิ้งลิงก์ อะไรวะกูลืม ทิ้งอ๋อทิ้งลิงก์แบบนี้เออนั่นแหละแล้วชื่อ map ด้วย โอ้ย ไม่ได้เล่น ตอนเด็กนี่ชอบเล่นมากเลย ฉันจำ pattern มันไม่ได้แล้วอ่ะดิ ใช่หรือจำไม่ได้เลยหรือ ว่าแต่ไปสำรวจที่อื่นดีกว่า อะไรวะ เฮ้ยจะปรับกราฟิกกับโอ้เนี่ยปรับกราฟิกต่ำๆนี่มันต้องใช้ได้แน่นอน นั่นเลย นะครับทำยังไงมันก็ lag เหมือนเดิมนั่นแหละโอ้ท่านผู้ชม อันนี้ผมไปหามาเองนะ map นี้ ผมอยากลองเล่น map แนวเนื้อเรื่องก็มาเจอแบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอ้ยไอ้เหี้ย ฮะตรงนี้มีถ้ำด้วยอย่ามาว่ากูต้องมาแอบที่นี่ตอนกลางคืนอ่ะ ไปหาเพื่อนดีกว่าเอ้ยกูดูเปิดเสียง ปิดไป ปิดไปไอ้เหี้ยปิดไปปิดเสียงไป ปุ่มเปลี่ยนเสียงก็ไม่มีให้กู เดี๋ยวกูเปิดล็อกแอนด์โลแม่งเลย เอ้ยไอ้เหี้ยมันโทรศัพท์กากว่ะ ไปไปไป ไปหาเพื่อนดีกว่า ยับย้อยยับย้อยพี่น้องพี่น้องพี่น้องประชาชนเอ้ยไม่ใช่คนละอย่างนะไอ้เวน สวัสดีครับฟู กูไม่มีให้ไม่โอ้ยเหี้ยไปกับ คุย สงสัยผมต้องไปตอกสดๆไอ้นี่แล้วแหละ เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันจะทำอะไรน่ะ ผมไปตรงนั้นดีกว่ามันคืออะไรวะ ตอนเด็กผมจำได้ผมเล่นแบบนี้ไม่เคยผ่านเลยสักที ถ้านี่ผมเล่นไม่ผ่านผมจะไม่รู้จะพูดไงล่ะ บอกเลยว่าโทรศัพท์เมมเต็มแน่นอนกู แม่งเอ้ยหมาเห่าไอ้เวน ไม่น่าไถหลังบ้านเลยอุ้ยเวน เฮ้ยหมานี่เดี๋ยวจับต้มกินเลย อ้ายพร้อมโอ้ย อ้ายบ่มาอ้ายก็บักหากินอะไรเท่านี้ ขนมปังไม่ใช่สิมันคือแซนด์วิช นี่เราต้องไปจะถ้ำใช่ไหม มานั่งรวมกลุ่มไอ้เหี้ยรวมกลุ่ม เปิดเสียงโอเค เสียงไม่ ไป ไอ้แหมมึงไปดิรอเหี้ยอะไร ไปวิ่งโอ้เพลงมันโคตรเร้าใจเลยไอ้เหี้ย กูไปจับเพื่อนดีกว่านั่นไงซิงน้ำหมา มาไป รอเหี้ยอะไรเวนเลย เจ็บคอ นั่นอะไรเนี่ย นั่นอะไรเนี่ย มันคืออะไร เฮ้ยเพื่อนมึงเข้ามา มึงเข้ามาอย่าออกไปไม่เพื่อนกู อะไรวะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของสายฝนกลับไปเต็นท์หรือหาที่หลบภัยกู้หาที่หลบภัยหาพี่น้อง โอ้ยนี่เกนี่หว่า ไอ้นี่เก ดูมันเก แม่งโคตรเกเลย คอมก็ใช้ไม่ได้เป็นกรรมว่าจะใช้คอมสำหรับ ค่าไฟแพงยังไม่ใช้คอมมัน ไม่สิโน้ตบุ๊กไม่ได้ นี่มึงเป็นคนรักนี่มึงเป็นคนอะไรกันเนี่ย กูไม่รู้เรื่องเลย ว้ายเนี่ย เสียงยังวะเดี๋ยวไปดูกูก่อน บอ เฮ้ยอย่าออกไปกันดิวะเดี๋ยวมึงตายหามึงอยากตายกันใช่ไหมฮะ มึงอยากตายกันใช่ไหมมึงอยากตายกันใช่ไหม ไอ้นี่ก็อีกคนไอ้ห่า ตัวตายปะ สงสัยเป็นแกะ หรือไม่ก็แพะ อาจจะเป็นหมีก็ได้ใครจะไปรู้ครับพี่น้อง กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่น้อง เฮ้ ฉันคือบอกหลอด ว่าจะอัดแมปอะไรนะช็อตคลิปปี้สตอเรียแต่แม่งเสือกค้างไอ้เวนโปรแกรมอัดมันก็เสือกใช้ไม่ได้เพราะว่ามันค้างแล้วมันก็หลุดไปเลย เฮ้ยเสียงเพลงเฮี้ยนี่ฮะ กูเปิดหนึ่งขีดก็ได้ ลดเสียง ลดเสียงแล้วก็ไปเดินไปหาเพื่อนโอ้ย แล้วมันว่าเต็นท์กูหายไปอันหนึ่ง โอ้โห โอ้โหพี่น้องครับพี่น้องโอ้โห กูจะเดินไปไงวะ เออ มันคือตัวอะไรตาย ไอ้เหี้ย Park Ranger แดเนียลอะไร พูดเลยจะว่าสวัสดีผมคือแดเนียลที่จอดอยู่ เรา เดี๋ยวนะเราเชื่อว่าหมีถูกข่าวเหี้ยหมูหมีเหี้ย กวาง ภาษาไทยพิมพ์มาให้กูผิดมึงเข้าใจไหมภาษาไทยมันพิมพ์ให้กูผิดเนี่ย กูจะอมมาอยู่แล้วพี่น้อง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมึงอย่าไปต่อกวางดิวะ เฮ้ยมึงบ้าเปล่า หันหน้าจอไม่ได้โอ้ยโทรศัพท์กากเกิน เพื่อนมึงบ้าเปล่าไอ้ชายมันเป็นโรคอะไรมันไม่ไปต่อกวาง บ้าเปล่าไปต่อกวางไอ้เหี้ย จับตอกตูดแม่ง ดูดิมันตอกสดๆเสียบสดๆตอกกวางเลยนะครับพี่น้อง ลิขสิทธิ์โดนแน่กู เป็นโรคลิขสิทธิ์นี่ แม่งจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ กลับไปที่เดิมดีกว่า แล้วนี่คืออะไรวะ ท่อนไม้หายหมุย ขมุยไม่ใช่ละ โอ้ my holy shit เนี่ย มานะ18 นาฬิกาแล้ว เมื่อไหร่เกมจะจบ ฮะ กูต้องการจบเกมเดี๋ยวนี้ไม่นี่กูรีบเพิ่ง กูรีบอะไรนักหนาจัง กูเพิ่งเล่นหนึ่ง โอ้ hi โอ้ hi motherfucking man เดี๋ยวกูขอ add มันดีกว่า โอ้ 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 my god holy shit the fuck เหี่ยว มาซีแมมว้ายเหี้ยไม่กวนกูจังเลย เฮ้ยอย่างวะ มันคือบักยังวะ โอ้ยจุบจุบจุบ คืนนี้แม่งก็ฝนตกเช่นเดิม ที่เปลี่ยนไปนะก็คือไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้ยนี่เก นี่เก ตอกโซ่เสียบสกุอะไรวะ ทันใดนั้นคุณก็ ลืมว่า คุณต้องการคนหรือ มึงลืมปิกนิกเวรกรรม ใครกล้าออกไปโอ้ ไอ้เคนเอ้ยมึงเข้ามา มึงไอ้อีกคนไอ้เชี่ย เข้าใจเลยฮัลโหลไอ้เชี่ยจะจับต้มกินไหมเฮ้ยมันมีคนออกไปเลยควายมึงอยากจะเสียเลือดกันมักใช่ไหมฮะมึงอยากจะเสียเลือดกันนักใช่ไหมจะกูจับต้มแดกแม่ง แต่ถ้ามึงตายนะกู เดี๋ยวกูจะเอาไปทำต้มแซ่บกินดีกว่า นี่กูอ่านมา10 นาทีเลยวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วโอ้ยเฮียไม่โคตรดีเลย ขอบใจมากเลยฉันจะไม่ลืมบุญคุณตรงนี้เอาไว้ว่าแต่มึงเป็นใครวะ โอ้คนนี้เองกูขอแอดหน่อยแล้วกัน เอานอนนอนนอนดอนอีท E A G not eat ถ้ามึงกินแล้วมึงจะตายหากันนะกูไม่แดกแล้วคนหนึ่ง ถ้าเป็นกูนะกูจะฆ่ามันไอ้บริษัทเกมหัวโปก นะถ้ามึงทำให้กูไม่ผ่านนะกูไม่รู้จะพูดยังไง ทุกคนนั้นอิ่มอร่อยมากแต่ว่ามีบางอย่างนั้นก็คือมีคนวางยาพิษในนั้นหนึ่งอัน ขี้หายแล้ว ใครตายวะไม่ใช่กูแน่นะ มา เพื่อนกู ขอเอ็ดหน่อยแล้วกันนะไอ้เหี้ยนี้ จบตายหายแล้วมึงเลย อะไรนะมึงรู้ว่า ปากกาเอ้ยเพื่อนกูตายไปแล้วหนึ่งคนหายแล้ว เออไอ้เหี้ย เอาปากถ้ำกูปลูกปิดเวรกรรมแล้วมึง มันต้องมีทักไหนทักทางเลยไม่ไงไหนกูต้องกระโดดเข้าไปในนี่แม่งเลย มันต้องมีทางไหนนั่นแหละ มันต้องมีทางไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเจอแล้ว เพื่อนเจอแล้ว ขวาร้ายซ้ายดี กูจะไปทางไหนเดี๋ยว อ่ะ งั้นกูเอาทางนี้ เฮ้ย เหี้ย ทางนี้รอด ขอบใจเจ้าเพื่อนยากว่าตรง โอ้โห ตรงนี้ตายห่าเนี่ย อุ้ย เย็ดแหมม ตัวยังวะ เฮ้ย นี่จะไปก่อนเลยหรือ นี่กูไม่ใจมึงเลยนะไอ้เหี้ย จะจับต้มกินแม่งเลยนี่ ไอ้เหี้ยโคตรหน้าโคตรเกย์ ไป ดันไป เหี้ย กูโดนอะไรวะ อะไรวะ จู่ๆกูก็โดน เดี๋ยวกูเปิดเสียงแม่งดีกว่า อ้าว เหี้ย เพื่อนกูตายห่า What the fuck กูต้องทำไงเนี่ย ระวังมีหมีอยู่ในถ้ำ โอ้ ไม่นะ กูว่าแล้วกูโดนเหี้ยอะไร โอ้ย เหี้ยละ ใส่เกียร์หมานี่ครับ รอเหี้ยอะไร เวรละ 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 ตายห่า ตาย ไอ้เหี้ย มา หยุดได้ ตายห่า เรียบร้อย กูไม่รู้แพทเทิร์นของมันเนี่ย จบ EP 1 EP 1 EP ต่อไปก็ต้องพรุ่งนี้ ไอ้เหี้ยไปไหน ไปจบคลิป